สิบสอง ผลไม้ที่ผู้ป่วยเบาหวานทานได้ โรคเบาหวานจำเป็นต้องคุมน้ำตาลต่อวันด้วย นอกจากอาหารที่เรารับประทานแล้วนะคะ ผลไม้ที่เราทานอยู่ทุกวันก็มีน้ำตาล ฉะนั้นโรคเบาหวานต้องเลือกรับประทานผลไม้เพื่อคุมน้ำตาลสักหน่อยค่ะ มาดู สิบสอง ผลไม้ที่โรคเบาหวานทานได้กันค่ะ หนึ่ง แอปเปิ้ล ทานได้หนึ่งผลเล็ก แอปเปิ้ลนอกจากน้ำตาลต่ำยังมีใยอาหารและวิตามินซีสูงด้วย สอง ส้มโอ ทานได้สองกีบค่ะมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์ที่ไปช่วยสร้างความสมดุลให้แก่ฮอร์โมนอินซูลินและระดับน้ำตาลในเลือด สาม ส้มนะคะ ผลใหญ่ ทานได้หนึ่งผล มีสารฟลาโวนอยด์เหมือนกันค่ะ และยังมีกรดฟีนอล มีวิตามินซี อีกทั้งเส้นใยนะคะ ช่วยชะลอระดับกลูโคสอีกด้วย สี่ ฝรั่งผลกลางนะคะ ทานได้ครึ่งผล มีน้ำตาลต่ำและมีวิตามินซีสูง ห้า ลูกแพรทานได้ครึ่งผลค่ะ มีรสชาติหวานหอม แต่ผู้ป่วยเบาหวานทานได้ หก สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ขนาดเล็กนะคะ ทานได้ สิบสอง ผล เขาจะมีวิตามิน ไฟเบอร์ สารต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงเกิดโรคเบาหวานได้ค่ะ เจ็ด เชอรี่ ทานได้ สิบสอง ผลเหมือนกันค่ะ มีสารแอนโทไซยานินนะคะ ที่ช่วยเซลล์ผลิตอินซูลินเพิ่มขึ้นได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปด กีวี ทานได้ หนึ่ง ผลในกีวีมีวิตามินซีและเส้นใยสูง เก้า สวรส ทานได้สองผล มีเส้นใยที่ละลายน้ำได้นะคะ เรียกว่าแพคตินค่ะ มีประโยชน์ต่อผู้ป่วยเบาหวาน ทำให้ความสามารถในการดูดซึมน้ำตาลลดลง สิบ ทับทิมผลเล็ก ทานได้หนึ่งผล มีสารต้านอนุมูลอิสระ และยังเป็นแหล่งธาตุเหล็กที่ดีอีกด้วยค่ะ สิบเอ็ด กล้วย ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าทานได้หนึ่งผลค่ะถ้าเป็นกล้วยหอมทานได้ครึ่งผล ช่วยควบคุมน้ำตาลในกระแสเลือดได้ เพราะดูดซึมน้ำตาลอย่างช้าๆ และยังอิ่มนาน มีเส้นใยสูงอีกด้วย สิบสอง แก้วมังกร ทานได้ครึ่งผลค่ะ มีวิตามินและแร่ธาตุมากมายหลายชนิด มีเส้นใยสูงและแคลอรี่ต่ำค่ะ ผลไม้ทั้ง สิบสอง ชนิด เป็นผลไม้ที่โรคเบาหวานทานได้แต่ยังต้องคุมปริมาณการทานต่อวัน ปริมาณที่แนะนำให้ทานคือปริมาณการทานหนึ่งส่วนต่อมื้อ เพราะแม้น้ำตาลจะต่ำ แต่ก็ยังมีน้ำตาลอยู่ และเรายังต้องทานอาหารอย่างอื่นในแต่ละวันด้วย ฉะนั้นต้องคุมปริมาณไว้ก่อนค่ะ หากเรารู้ปริมาณการทานที่เหมาะสม เราก็สามารถทานอาหารได้หลากหลายมากขึ้น พยายามคุมเบาหวานให้ได้ ลดน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอดี เพื่อป้องกันเบาหวานลงไตกันค่ะเพราะถ้าไตเสื่อมจากเบาหวานแล้วจะฟื้นฟูได้ยากมาก หากท่านต้องการคู่มือดูแลสุขภาพ ทางเจล แปดสิบแปด ขอเสนอคู่มือหนังสือ กินดีไตดีอายุยืน แม้ว่าจะเป็นอาหารที่เหมาะกับโรคไต แต่เบาหวานก็คุมตามได้เช่นกัน เพราะป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาค่ะ เจล แปดสิบแปด สถานีสุขภาพ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัย มีอายุยืนยาวนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ